ฮ่าดิกุมพลังจะชัด ชิบหายแล้วกระสุนไม่พอว่าแล้วเชียร์ว่าแล้ววิกเตอร์เล่นกูแล้ว ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ อ่ะลงที่อื่นบ้าง ลองทรงสูงลองทรงสูง วิกเตอร์ปะล่ะเกมเนี้ยแต่วิกเตอร์ต้องขับรถหานะ วิกเตอร์ต้องขับรถหาเพราะว่ามันเป็นปืนชาร์จระยะใกล้ อย่าอย่าเรียกว่ากลางเนี่ยเรียกว่าใกล้เลยแหละ ต้องขับรถหาอย่างเดียวอ่ะ ขับรถหาแล้วชาร์จขับรถหาแล้วชาร์จอ่ะ เดี๋ยวหากระสุนเพิ่มก่อน กระสุนมันหมดเร็วครับทุกคน โอ้ยที่ผมไม่รู้ยาเลยเนี่ย ไป ไอ้บอลหนึ่งลูกโอเคไปลุยเลย รอบนี้วิกเตอร์ครับ อืมผมว่าเราถ้าเราโหนสลิงเข้าไปผมว่าน่าจะได้อยู่นะไป เฮ้ยเจอแล้ว อืม ไอ้นี่ก็ตามเขากูก็ตามไอ้นี่ทีนึง สองร้อยเก้าสิบนัดว่ะ นิ่งก่อนครับนิ่งก่อนชุบๆก่อนชุบๆก่อน มาเฮ้ย มามาเถอะนะมาเถอะเออมามาไอ้ย มาทางนี้ทางนี้อยู่ทางนี้ไม่อยากยิงนี่หรอก ฮ่าฮ่าเสร็จ เสร็จ เฮ้ยไอ้บอล ไป ไปครับเฮ้ยวิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์ มันเป็นปืนที่แบบว่า ต้องใกล้จริงๆอ่ะทุกคนเห็นเมื่อกี้ป่ะคือมันต้องใกล้มากๆเว้ยไม่งั้นคือมันเบาจัดเลยอ่ะ ไปครับ ในบ้านตรงนี้เหรอ เออสวยครับ แล้วก็ลูกซองซ้ำ เก็บลูกซองมาเพื่อการนี้ฮะ เอาไว้ซ้ำทุกคนมันจะได้ไม่เปลืองกระสุนวิกเตอร์ครับ เพราะมันใช้กระสุนเยอะมากไงถูกปะ จะได้ไม่เปลืองกระสุนอุ้ยชาร์จบ้านชาร์จบ้านชาร์จบ้าน อุ้ยใครนอนปะน่ะ ใครนอนหรือกล่องศพ ใครนอนหรือกล่องศพอ๋อตาล่าสังหาร ไม่ใช่แผนที่เสบียง ฮ่าดิโอ้โห ขุมพลังชัดๆนี่มันขุมพลังชัดๆทุกคน อ๋อมันร้ายกาจ ไอวอลสิบห้าลูกว่ะ <laughs> ไอวอลสิบห้าลูกเก็บมาทำไมวะเนี่ยไปครับได้มาหกคิวแล้ว ขุมพลังชัดๆ โอ้ถ้าแบบ อุ้ยไอวอลสวย เอ้าวิ่งหนีเหรอ โอ้โหวิ่งไปนู่นแล้ว
Nope.
อะไรฮะเป็นอะไร เห็นว่ามีแม็กอยู่ก็เลยขอซ้ำหน่อยแล้วกันนะ อุ้ยแล้วมี เอ ดับเบิลยู ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยขุมพลังอีกแล้วอยากจะเล่นนะแต่ก็ วิกเตอร์แล้วอะวันนี้วิกเตอร์ยาวๆ ต้องที่หนึ่งแล้วล่ะไหนๆก็มาแล้วนะ เออไหนๆก็มาแล้วต้องที่หนึ่งแล้วเกมเนี้ย อืมผมว่าเราเล่นในพื้นที่แคบดีกว่าครับ <laughs> ถ้าเราเล่นในพื้นที่กว้างมากเกินไปเนี่ย ผมว่าเราน่าจะตายฮะ เออ เอาแคบๆก่อน ไม่มีรถสปอร์ตนะทุกคนเนาะถ้ามีรถสปอร์ตนี่ชิวๆเลยอะ มีคนบนบ้านเหรอ เสียงมันบั๊กวะอ๋อนี่ไง ไอเราก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไรวะ โอ้โหดีนะกูเป็นคนหัวดี โอ้ดีนะเมื่อกี้แบบคือคือหูผมอะผมได้ยินเสียงแบบเสียงเหมือนคนกระโดดอะเหมือนคนกระโดดอย่างเงี้ย เออมันมันเหมือนมันเสียงเหมือนคนกระโดดอะไม่เจอจริงด้วยว่ะ <laughs> เอาเรื่อง ได้มาอีกสองคิวครับผม กะว่าจะนั่งหลบเลสโซนเมื่อกี้ เศร้า บ้านเหลืองบ้านกำนันครับบ้านกำนัน นี่ก็ใช่ เอาชิบหายแล้วกู โอ้ตรงนั้นก็ใช่ สองตรงนี้ก็ใช่ อุ้ยโอ้โหนั่งแคมป์กันสบายใจเลยพวกมึง เฮ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหตกใจผมนึกว่ากระตุกผมตายเมื่อกี้ ชิบหายแล้วกระสุนไม่พอว่าแล้วเชียร์วิกเตอร์เล่นกูแล้ว เฮ้ยอะไรวะ สี อุ้ย ว่าแล้ววิกเตอร์เล่นกูแล้ว สวย มันจัด
สิบห้าคิวต้องมาละพี่หม
เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ู
ปืนที่สามแล้วกัน ไว้บอ มีคนอยู่ฝั่งนู้น ปึ๊บนองระเบิดสามสองหนึ่ง ปุ่ม เฮ้ยได้ยินเสียงจากข้างบน เรียบร้อยแอคหนึ่งท่า วิกเตอร์จบเกมเฉย อุ้ยวิกเตอร์จบเกมเฉย อะไรกันครับเนี่ย เอาว่ะสิบเจ็ด kill ว่ะ สี่พันหกร้อย damage ฮะ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่